ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้พ่อสิทธิ์นะคะ มาหาคุณแม่สิริพรถึงวัดเนาะค่ะ วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าจะถูกอะไรนะรางวัลที่หนึ่งกับใครนะ
ไม่ถูกหวยกับคนขายพิการนี่แหละ
อื
โอ้
หญิง
ม
ก็เลยอยากซื้อเออ
หญิงพิการหญิงพิการเออเดี๋ยวใครจะซื้อเดี๋ยวจะซื้อให้
ครับ
อื
ว่า
วันนี้ก็เลยจะมาหยิบลอตเตอรี่อะตา
ม
เออจะหยิบให้ใครจะซื้อมา
โอ้
เจอแล้วเจอแล้ว
รอลุ้น ค่ะ
เขาเอาโชคเอาลาภมาให้แล้วมามา
เอาโชคเอาลาภมาให้แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้ครับผมวันนี้ตาได้เดินทางมาวัดแม่สิริพรนะครับผม
ค่ะ
อืม
จะหยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะ
นี่นะครับ หยิบลอตเตอรี่นะฮะหยิบลอตเตอรี่นะครับผม
คือ หมอดูว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งเลย
หมอหมอดูว่าไงนะตา
อืม
อืม เขาว่าไงนะ
เขาว่า
ฮะ
เขาว่าเงินทองมันจะไหลมาคลองที่เท้าอ่ะ
โอ
โอ้
อืม
้
เลขเลขตาเนี่ยเข้ากี่งวดแล้วตา
นี่งวดกำลังจะออกงวดที่ห้าเนี่ยมันสี่
งวดที่ห้าใช่ไหม
อื
งวดแล้วมันสี่งวดมาติดมาแล
ม
้ว
โอ้
มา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 
ครับผม คักคักคักนะตาเนาะเอาจะหยิบ
จะหยิบตัวไหนเนาะวัน
คนดัง
ลอตเตอรี่
นี้
ซื้อตัวไหนเนาะนี่
นะฮะ
ฮะ
ตัวไหนตัวไหนตา
ไม่
กำลังเลงอยู่
เดี๋ยวเลี้ยงดู
เล็งอยู่
อืม
อันนี้คือ สามตัวใช่ไหมตา
เอาจะให้สามตัวเลยละ
จะหลุดแล้วใช่ไหม
ไม่
อืม
จะให้สามตัวเลยเหรอคะ
อืม
มันจะซื้อให้ใคร
จะหยิบลอตเตอรี่ให้
อืม
อื
รางวัลที่หนึ่งเลยนะตาเนาะ
ม
ไม่จะเอานะเอาแค่ถูกก็พอละจะไปหวังรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งเฮ้ย
อืม
เอาแค่ถูกพอ
หมอดูยิ่งทักอยู่ว่าเงินจะกองเหรอ
ครับผม
เนี่ย
โอ
หมอ้ดูว่างั้น ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่กับกับหญิงพิการนะไม่ว่าสาวหรือแก่ขอให้เป็นหญิงพิการ
เออ
ครับ
วันนี้เจอพอดี
เพราะว่าจะมีโชคลาภจะถูกว่างั้น
ครับผม
อืมแต่นี้ว่าใครจะซื้อมาเดี๋ยวจะหยิบให้ว่า
เอาเลยผมจะหยิบให้
เอาหยิบมาสัก
เอ๊ะ
ผมหน่อยหยิบให้ผมสักใบหน่อย
ใบ
เอาไป
ตา
เออ
เดียวนะ
เออ
เอาได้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 เดี๋ยวจะเลือกให้
ครับ
<laughs> คุณแม่ก็ลุ้น
อ๋อ
โอเคนะ
อืม
เอาเอา
ไหนตาหยิบยังหยิบยัง
อืม
เอาเอาแค่ใบเดียวอย่าไปเอาเยอะเดี๋ยวรวย
อันนั้นเป็นชุด
โอเป็นชุดไหม
ชุดก็ได้ตา
เอามาโลด
ก็ได้ก็จะแบ่งกันดอกจ้ะ
เอามาเลยเอามาเลยครับมาเลย
เออ เอามาโลดเดี๋ยวแบ่งกับแม่ดวง
เขาจะแบ่งเอาค่ะ นี่เยอะหลายคน
เอามันเป็นตัวกลับ
จะดูลุ้น ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตาตัวไหนตา
มันเป็นตัวกลับ
อ่านให้ฟังหน่อย
บอกอ่านอ่านให้ฟังหน่อยตา
ดึงได้ไหมคะ
หกสามสี่
หกสามสี่
หกสามสี
เออเนี่ย่มันเป็นตัวกลับ้นะพูดถึงอย่างนี้เข้าใจอยู่
โอ ค่ะ
ครับหกสามสี่นะตา
ท้ายลอตเตอรี่
เอานะเอานะ
เอาเลยดึงเลยครับตา
เอาเอา
โอ้
โอ
เอาเอา
เอา
้ ได้ลอตเตอรี่แล้ว
หก
โอ้หวงจัง
ค่ะ
เอาคุณตาถือให้หน่อย
หกสามสี่นะฮะ
อ่า
โอ้ท้ายมันหกสามสี่เนาะ
อ่ะ
เออ
ที่ตาดึง
อ่าอ่าดูท่านอ่าอ่า
อ่ะนั่งใกล้ๆหน่อย
อืม
อืม หกสามสี่นะฮะ
หกสามสี่
อันนักเลงมาด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
ตาตาดึงให้เนาะตาเนาะ
มา
อ่าอ่าอ่าโอ
โอ้
ค่ะโอ
เค
โอเคครับผม
้พี่น้อง
หกสามสี่เนาะ
จะมีโรคจะมีลาภกับซื้อกับคนพิการว่างั้นหญิง
อืม อ
ครับผม
เป็นหญิงพิการว่างั้นนะ
ื ม
อืม
ดวงตาดวงตา
ในในเขาเขาทำนายมาใช่ไหม
เออหมอดูนั่นแหละหมอดู
หมอดูว่ายังไงนะตา
บอกว่า
ซื้อกับคนพิการ
อืม
เออกับหญิงพิการไม่ใช่คนพิการกับหญิงพิการ
ผู้หญิงอีก
เออผู้
เออเจอ
ก็
หญิง
คุณแม่พอดี
เลยมาเจอวันนี้เลย
มานี่เนี่ยมาหา คุณสิริพรที่แหละมาเจอ
อืม มาเจออื
โอ้มาวัดแม่นางสิริพรนะครับผมดอนกอยนะบ้านดอนกอยนะครับ
ม เนี่ยค่ะอันท้ายหกสี่เจ็ดสามหกสามสี่
สี่เจ็ดสามหกสามสี่
หกสามสี่เอาหยิบ
ตาหยิบให้นะครับ
หยิบให้เบิกทรัพย์สิบสอ้งล้าน
โอ เฮ้ย
เออเอาเอาเออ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 
สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
เอาเอาแค่นั้นแหละ
ค่ะ
โอ
ให้แค่สิ้บสองล้าน
อ่าเอาแค่นั้นแหละพอแล้ว
เอาสิบสองล้านก็เอา
โอเค
เดี๋ยวไปรวยคนอื่นก็อิจฉาเอาอีกว่า
เดี๋ยวจะจ่ายตังค์
<laughs> เอาย้ำย้ำย้ำตัวไหนนะเบิกทรัพย์
คนดังซื้อตัวไหนเนาะนี่
สี่เจ็ดสามหกสามสี่ให้สิบสองล้าน
โอ
เพิ่นว่าเอาสองใบกับ
อืม
้
พ่อเพิ่นว่า
ครับผม
เอาสิบสองล้านก็พ่อได้สั่งอยู่ดอกพี่น้องล้านทำเนาะเดี๋ยวสีแบ่งให้ตากันถือรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
อืม ตื้อพอได้อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะ
อ่า
โอเคโอเค
ให้ตา ใช้ด้วยนะคะ ถ้าได้สิบสองล้านเนาะค่ะ
ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าเป็นความเชื่อ
นะครับผมวันนี้เราได้เดินทางมากับตานะครับเนาะ
เออได้เด้อเด้อได้เด้อเด้อ ค่ะโอ้ค่ะน้ำท่วมเนาะค่ะเมื่อนี้พ่อสิทย์เพิ่นมาเที่ยววัดสิริพรเนาะค่ะ เมื่อนี้กะ เป็นไงตา มาน้ำท่วมเลย น้ำท่วมเลยค่ะ วันนี้ เออน้ำขึ้นหลายเติบอยู่นอกพุ่นนะพุ่นนะ บรรยากาศตกสามวันแล้ว โอ้
ท่วมเลยนะฮะ
ตาตาจะมาไหว้พระ
นะครับผมขอกราบสวัสดี
อืม
ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอปา
ค่ะ ค่ะวันนี้ตามพ่อสิทธิ์มาเนาะค่ะเนาะ เอฟซี
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดอ่าแม่นาง
ค่ะโอ้น้ำน้ำค่ะพี่น้อง
นะฮะ ครับวันนี้เรามากับตา
จ้ะ พ่อตา ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
มีอะไรใจ
เจอแล้วค่ะ
ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้ตา
อืม ยืนข้างนี้ก็ได้ค่ะตา โอ้ วันนี้
โอ้ตามาเที่ยวใช่ไหมตา
มาหยิบลอตเตอรี่ถึงนี่เลย
สวัสดีครับตา
มาหาเขาว่าเขาว่าวัดดังวัดดังเนาะมาดูหน่อย
อืม
โอ
อืม
้
อยู่ใกล้ๆบ้านตานี่แหละอืม
เออไม่เคยมาสักทีอ่ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านตาเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมวัดดังวัดดัง
แต่ว่าตาหยิบลอตเตอรี่ให้นะวันเนี้ย
อืม
เออ
ตัวไหนนะ
หยิบ หยิบหยิบมาแล้วนะครับ
ท้ายสี่สามเนาะหยิบให้เบิกทรัพย์แล้ว
ครับผม
ท้ายสี่สาม
อืม
แต่ตาจะมาขอพรวันนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงตาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหรอตา
ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ
โอ้เพิ่งเคยเห็น
โอ้ยวัดวัดดังวัดใหญ่นะของสิริพรเนาะ
อ
โอ้สวยืเนาะวัด
ม
วัดแม่นางสวยนะครับ
เออ
ค่ะวันนี้แม่ไม่อยู่
ยังมาไม่ถึง
ค่ะยังมาไม่ถึงอยู่กรุงเทพอยู่เลย
เอามาช่วยกันเด้อ
อืม
ค่ะ
เอฟซีเด้อมาช่วยกัน
ครับ ที่
มากับแวะมาช่วยกัน
ที่นี่คือบ้านดอนกอยใช่ไหมฮะ
อ่าดอนกอย
ครับ
อืม
อืมค่ะพี่ตาโอ้เสียงป่าพุทธยานแท้
ก็ สามารถมาได้นะครับผม
อืม
ค่ะเดี๋ยวตาเข้าไปกราบปู่ย่าก่อนเนาะค่ะค่ะ
วันนี้เราก็ได้เดินทางมาพอดีเท่าตาเนาะ
อืม
ครับ เอายังไงขอกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับผม
ค่ะตาชอบตัวไหนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
ฮะนาทีดีพันละ
สี่สาม
อืม
ตาหยิบให้สี่สามแล้ววันเนี้ย
ครับผมหลุดมาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางชุดสามตัวนะครับ
อื
สำหรับแนวทางตาสิทธิ์นะครับ
มค่ะ พิมพ์กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ
นี่ อืมวันนี้ตาสิทธิ์
อืม
หรือว่าช่างซ่อมรถเราได้เดินทางมาที่นี่นะครับ วัดแม่นางสิริพรนะครับผม
อืม
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านตาเนาะ
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ครับผม
วันนี้ตาตั้งใจมาเนาะ ค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะวันนี้ลอตเตอรี่หยิบมาแล้วท้ายสี่สามสามสี่ตรงอายุโอปอได้เลย อายุเต็มพอดีเลยตรงวันเกิดพอดีเลย ตาเพิ่งเคยมาอันนั้นจะเป็นเรือ
อ่ะนั่งก่อนก็ได้ตานั่งก่อนก็ได้ครับ
น่าจะเรือโบราณ
ก็ก็มาดูก่อนนะเนาะว่าเป็นยัง
ค่ะ
นะ
ไงเพราะว่าวัดใหญ่วัดดังมานะ
ค่ะ
เออ
เออ วัดใหญ่วัดดังเนาะก็มาดู
อืม
ครับ
เป็นไงจ้าฝันดีไหมเมื่อคืนน่ะ
กูจะพยายามฝันมันแต่มันฝันไม่ได้นอนไม่หลับเขาเขาจะบังคับให้ทำไอ้หกตัวเนี่ยนะ
อ่า
โอ้
ก็คือว่า เอฟซีเนี่ยจะ
มีคนน่ะ
เออ
ให้ตาทำหกตัว
ใช่สามตัวบอก
รางวัลที่หนึ่งเลย
อืมเขาบอกตาตาถูกอ่ะผมถูกด้วยว่างั้น้
โอ
อ
แล้วนัดกับ เอฟซี
ื
ว่าจะปล่อยวันไหนตาชุดสามตัวเราเนี่ยครับ
ม
ก็ประมาณยี่ เอาอย่างอย่างเร็วก็ เย็นเย็นยี่แปดยี่เก้าสามสิบเนี่ย
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบเนาะ
อืม
อืมเออประมาณนั้นนะ
ครับหลังจากที่เราได้ชุดสองตัวมาแล้ว
เอาให้ไปแล้วให้ไปหาซื้อเอาอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อกันเยอะเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับ
เอาคนละยี่สิบสามสิบใบ
นี่ตาให้มา
อ
ว่ะ
ที่ตาให้มา
ื ม
เออเดี๋ยวจะเดี๋ยว
รอบแรกค่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เอาไปซื้อเล่นๆกันว่ามัน
แต่ว่าเมื่อ
ครับผม
มันถูกอยู่แล้วล่ะ
กี้ แต่ว่าเหลือตัวหนึ่ง
สามตัวเนี่ยถูกกี่งวดตา
ตาเหลือตัวหนึ่ง
นะ
เมื่อกี้ตาหยิบให้
ฮะ
อะไรล่ะ
สามตัวเนี่ยเข้ามากี่งวดติดแล้วตา
เนี่ยคุณงวดที่ห้าจะถึงนี่นะ
งวดที่ห้าใช่ไหมฮะอืม
เอองวดที่ห้า
ตายกอีกรอบ
สามตัวห้างวดซ้อนนะครับ
เออ
อืม
เอาถือนิ่งๆหน่อยครับตานิ่งๆให้หน่อย
เอานิ่งตาก็นิ่งจะเอาหน้าตาหรือจะเอาเลขเนี่ย
เจ้าความหล่อ
เอาทั้งเลขเอาทั้งนี่แหละครับ
เจ้าความหล่อของตาเออ
เอาความหล่อของตานะ
เอ
ค่ะ
เอาเอาเอา
อครับ
นี่คือ
เขาก็แคปไว้นะครับผมแนวทางของ
อ่า
ค่ะ
ตานะครับเนาะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แนวทาง อ่า
ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรตาวันนี้
นะ
มาเยี่ยมชมวัด
ก็ มาดูวัดว่าวัดสิริพรว่าใหญ่ดังจังวะไม่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ
โอ้ขนาดอยู่ใกล้ๆนี่นะตา
โอ้ไม่รู้จักเลยเนี่ยเออพามาหลานพามาค่อยช่วงนั้น
โอ้ครับผม
ไม่เคยมาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตมา
ค่ะก็เลยได้ลอตเตอรี่วันนี้โชคดีนะคะ
เอามันอย่างนี้ของดวงตา
หยิบ
ค่ะ
น่ะ
ครับผมเป็นยังไงตา
นะ
ดวงเป็นแบบไหน
หมอดูว่า
เออ
เออ
ต้องไปหาโชคกับกับจิงที่การว่างั้น
โอ
อ้
ครับ
เอาวันืนี้เจอพอดีแล้วก็ซื้อให้หลานได้ชุดนึงว่า
ม
ชุดหนึ่งเลยใช่ไหมื
อ ม
อืมคักขนาดนะตาเนาะ
ค่ะ ค่ะขนาด
อืม
เอ้ยครับ